สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่นะครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆทุกท่านนะครับและผู้ชมทุกท่านนะครับมาอยู่ในบริเวณบ้านเพื่อนผมเองนะครับเรื่องเรื่องเรื่องอ่ะมันเกิดจากอะไรเหตุการณ์เนี้ยที่เราจะทำวันนี้มันเกิดจากเหตุการณ์อะไรแต่เล่ากันสิ
วันนั้นเราไปเที่ยววัดบางระจัน
อืม
วัดเนี่ยเขาเรียกวัดโพธิ์เก้าต้น
โหเก้าต้น
อ่า
อ่าแต่ว่าอยู่ว่าค่ายบางระจัน แล้วอะไรป่ะเราไปเจอขนมอยู่ตัวหนึ่งจริงๆมันมีขนมหลายตัวเลยแต่ขนมตัวนี้เราอยากลองทำดูมากเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันมันมันน่าลองอ่ะก็เลยมาชวนเพื่อนกันว่าลองเดี๋ยวลองทำกันดูไหมโดยที่ว่าไม่มีความรู้เลยนะไม่เป็นเลยนะแต่ว่า
ใช่
เราไง
แต่แต่เกิดมาไม่เคยได้ยินเลย
ไม่เคยได้ยิน
ขนมหีควาย
อ่า
เชื่อนะ
ขนมหีควาย
ขนมหีควายมันน่าจะเป็นคำหยาบคายนิดนึงนะแต่ว่าจริงแล้วตามตำราที่คนโบราณโบราณเนี่ยทางชาวสิงห์บุรีเนี่ยเขาพูดกันมาว่ามันไม่ใช่คำโบราณมันไม่ใช่คำหยาบคายเพราะสมัยเมื่อก่อนเนี้ยเขาพูดแบบนี้กัน เขาเรียกมึงกูกันเรียกอะไรแบบนี้กันนะครับแล้วนี้คำพวกนี้เขาเรียกทุ่นๆจะไม่มีครับไม่มีผมเหมือนสมัยใหม่นี้นะก็คือพูดง่ายๆว่าก็เลยเราก็เลยแบบ อยากลองทำดูวันนี้เราก็เลยมาจัดการในส่วนผสมทั้งหมดวันนั้นนะที่เราที่เราได้ยินเขาพูดอะก็คือพูดว่า เอออยากได้มีอะไรมีส่วนผสมอะไรบ้าง
อ่า
ใช่
อ่าเขาบอกไส้อะไรบ้างเราก็เลยเอา เอาอ่าความรู้ตรงนั้นอะมาลองดัดแปลงทำดูแล้วเราจะลองดูซิว่าสิ่งที่เขาบอกมาเนี่ยว่าไส้อันนั้นไส้อันนี้ไส้อันนี้แล้วมันจะรสชาติจะเป็นยังไงนะวันนี้เราก็จะมาดูวิธีขั้นตอนการทำกันนะมันมีอะไรบ้างอะ มีอะไรบ้างทั้งหมดที่เราเราเตรียมกันเนี่ย
มีแป้งข้าวเจ้า กับกับแป้งข้าวเหนียวผสมกัน
อันนี้มัน อันนี้คือตัวผสมมาแล้วนี่เราผสมมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือพูดง่ายว่า
ใช่ใช่ครับ
เนี่ยเราผสมเรียบร้อยแล้วนะผู้ชมเราผสมเรียบร้อยแล้วคือเราผสมแบบรวมกันในยูนี้แล้วนะก็คือใช้แป้งสามชนิดสองหรือสาม
สองสอง
สอง
สองชนิดมีแป้งข้าวเหนียวกับแป้งข้าวเจ้าผสมกัน
ใช่
นะครับอ่าแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวมัน มันเราใช้มันส้มใช่ไหมเขาเรียกมันส้มไหม
ใช่ใช่มันส้ม
เรียกมันส้มคือมันตัวที่เอาไปทำขนมไข่นกกระทาเพราะว่าทางพี่ที่ที่เราดูอ่ะร้านพี่เขาจะชื่ออะไรนะ
ควายยิ้ม
ควายยิ้มอ่าร้านพี่ควายยิ้มเนี่ยเขาอะ เออใช้มันเขาบอกใช้มันเราก็เลยจำมาแล้วก็ลองมาทำดูแต่เราไม่รู้รสชาติจะออกมาเป็นยังไงแต่เราขออนุญาตลองดูก่อนตามด้วยกะทินะครับกะทิ
หัวกะทิหัวกะทิ
หัวกะทิอ่า
อ่า
ใช่
หัวกะทินะครับแล้วก็ มีเกลือ เกลือนะครับเกลือผู้ชมเกลือนะครับเกลือแล้วก็ผมใส่ผมเพิ่มพิเศษหน่อยคือใส่ผงฟู ผงฟูไปหน่อยหนึ่งเพราะเพื่อจะให้มันแบบพองฟูและสวยงามผู้ชมแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนะครับอันนี้ผมใช้น้ำตาลทรายแดงนะเพื่อให้เกิดความหอมนิดนึงครับส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็น คร่าวๆแค่นี้แต่เรายังไม่รู้เลยว่ามันจะทำมาเป็นเหมือนที่เขาทำไหมเพราะว่าเราเราจับใจความว่าเขาแบบนี้มาเราก็เลยเอามาลองทำดูแล้วอยากรู้ว่าสิ่งที่เขาพูดมาเนี่ย เมื่อเราทำแล้วเนี่ยมันจะออกเป็นรูปลักษณ์หน้าตาแบบเขาหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการผสมแป้งและนวดแป้งกันก่อนเพราะว่าขั้นตอนเนี้ย เราต้องนวดทิ้งไว้ก่อน
ใช่
เราต้องนวดทิ้งไว้ก่อนเพื่อจะพักไว้แล้วก็เราค่อยมาจัดเตรียมเรื่องของเตาในการทอดนะผู้ชมก็เดี๋ยวผมจะส่วนผสมอ่ะส่วนผสมหมดก็คืออ่ะเดี๋ยวให้เป็นใส่ก่อนผมเป็นคนนวดเอง ให้เพื่อนๆใส่เออเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นผมขอแนะนำเพื่อนๆก่อน เพื่อนๆคนนี้มาจากช่องอะไร
สะเอะแดก Channel ครับผม
เป็นช่องสะเออแดก Channel ชื่อ
ใช่ใช่สะเอะแดก
สะเออสะกดยังไง
สอสระอะสระเอออ่างออ่างสระอะ
อ่า อ่าแล้วก็แดกเลย
แล้วก็แดก
สระเอดอเด็กกอไก่แล้วก็ channel ภาษาไทยใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
อ่าแล้วก็ฝากฝากผู้ชมทุกท่านได้ติดตามช่องเพื่อนผมด้วยก็พูดง่ายเป็นน้องใหม่ในวงการนะครับ
ครับผม
ส่วนอีกช่องชื่ออะไรครับ
ตะเวนแดก
ตะเวนแดก
ใช่ตะเวนแดก Channel
ตะเวนแดก อ่าตะเวนแดก Channel นะครับก็เป็นเพื่อนสมัยเรียนมัธยมด้วยกันนะมัธยมปลายนะครับก็พาเพื่อนไปเที่ยวสิงห์บุรีกันแล้วไปเจอมาเราก็อยากลองทำดูอ่ะเดี๋ยวส่วนผสมเพื่อนๆใส่มาเดี๋ยวผมจะนวดเอง
อ่ะหมุนใส่เลย
หยิบใส่มาเลยครับ
แป้งก่อนนะครับแป้ง
อันนี้ใส่แป้งเข้าไปก่อนนะผู้ชม อ่าเทไปหมดเลยแล้วตามด้วย
อ่า
มันเลยไหม
มันไว้ที่หลังมันไว้ที่หลัง
อ๋อนี่
อ่
นี่โอ้
นี่
า
โห
โอ้ไม่ธรรมดา
ใส่ใส่น้ำตาลก่อนใส่น้ำตาลอ่าน้ำตาลนะครับน้ำตาล
น้ำตาลอ่ะน้ำตาลก่อน ครับน้ำตาลแล้วก็อะไรต่อครับ
น้ำตาลเกลือ
เกลือเกลือ
เค็มแต่ดี
อ่าคลุกเคล้าให้เข้ากัน
เกลือใส่หมดเลยไหมครับ
อืมหมดเลยหมดเลย
อ๋ออันนี้ <laughs> อันนี้เกลือหมดเลยใช่ไหม แล้วก็ต่อตามด้วยเอ่อผงฟูนิดนึงนะครับนี่ใส่หมดเลย นี่ก็คือเราตวงไว้เรียบร้อยแล้วนะ
คลุกเคล้าคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน
เดี๋ยวผมจะ ผมจะบอกรายละเอียดส่วนผสม อยู่ใต้คลิปอธิบายใต้คลิปนะครับต้องแต่ผมขออนุญาตลองชิมดูก่อนนะว่ามันรสชาติมันพลาดหรือเปล่าถ้าพลาดเดี๋ยวผมบอกสูตรให้ถ้าไม่พลาดเดี๋ยวผมขอปรับปรุงกันใหม่แต่คลิปนี้เราต้องการเร็วๆต้องการขอเรียกว่าอะไรให้รู้วิธีการทำกันเลย
ทำลองเลยทำลองเลย
มองกล้อง มองกล้องด้วยครับเพื่อนมองกล้องด้วย
ทำลองเลย
<laughs> เพื่อนผมไม่เคยออกกล้องนะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อันนี้ยังเหรอครับ
ผสมก่อน
อ๋อคลุกเคล้าก่อน
คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน
อ่ะคลุกเคล้าเข้ากันก่อน
อ่า
ก็คนอย่างนี้เลยนะ
คนเลย
อืมเข้ากันนะครับก็คือเอาส่วนผสมทั้งหมดที่เมื่อกี้เนี่ยคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ คนให้เข้ากันก่อนแล้วต่อด้วยอะไรครับเพื่อน
แล้วก็ใส่กะทิเลยครับ
เพื่อน
เอ่อกะทิ ใส่อยู่สามช้อน
สามช้อนนะผมกะเอาเลยนะผมขออนุญาตกะเอาก่อนเนาะ อ่าผมกะเอามาสามช้อนนะอ่าสามช้อนโต๊ะนะประมาณนี้นะ
สามช้อนโต๊ะนะครับประมาณ ประมาณ
อ่าแล้วก็ทำไงครับคลุกเลย
คลุกเลยครับ
อ่าในคลุกเลยนะผู้ชม
คลุกให้แป้งเข้ากันแล้วเดี๋ยวเราก็ ใส่มัน
อ๋อ คือพูดว่านวดไปเลยนะ
ใช่
นี่ผมต้องใช้มือนะครับเพราะว่าการนวดแป้งต้องใช้มือนะผู้ชม แล้วกะทินี่เราต้องใส่ให้มันยังไงอ่ะใส่ให้มันแบบเหนียวเหนียวนุ่มๆอย่างนี้เลยไหมหรือว่าจะให้ร่วนๆอ๋อให้เป็นร่วนๆแบบนี้เป็นผงร่วนแบบนี้เลยใช่ไหมผู้ชม
ก็ให้ร่วนๆครับ ใช่
แล้วก็บี้ไปอย่างเงี้ยเหรอถ้ามันแห้งๆอะทำยังไงอะทำไมมันแห้งอะครับ
ผสมน้ำนะผสม
ใส่น้ำไปเลย
ใส่น้ำ
เราใช้น้ำอะไรอะ
น้ำเปล่าน้ำเปล่าน้ำ
น้ำอุ่นครับ
น้ำอุ่นนะนี่
อุ่น
ใช่ใช่น้ำอุ่นก็น้ำเปล่าแหละ
ก็คือแต่ถ้าใช้กะทิแบบเมื่อกี้สามช้อนมันมันมันแห้งมากเลยเนาะมันจะปั้นเป็นตัวไม่ได้นะเนี่ยดูดิเนี่ย
ใช่ใช่ มันต้องใช้น้ำผสม
เนี่ยเนี่ยถ้าใส่กะทิไปแค่นี้มันก็เป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเราจะเป็นให้มันเหนียวได้ต้องผสมน้ำเข้าไปเพิ่ม
ใช่ครับ
น้ำที่เรากะเอาใช่ไหม
ใช่ใช่
กะเอาว่าเออมันจะเป็น เมื่อไหร่อย่างเงี้ยนะแล้วค่อยคลุกๆไปแล้วมันเนี่ยใส่ตอนไหนครับ
ใช่
ก็เดี๋ยวรอให้แป้งเป็นตัวตัวก่อน
อ๋อนี่ไงเนี่ยพอใส่น้ำแล้วเป็นอย่างนี้เลยนะเริ่มเป็นก้อนแล้วเนี่ย เนี่ย เริ่มเป็นก้อนแล้วนะผู้ชม อืมเนี่ยเราก็นวดๆอย่างนี้ไปเรื่อยเนาะ เราใส่มันเลยไหม
น่าจะได้นะเฮีย
เป็นตัวยังเป็นตัวยัง
เป็นตัวคืออะไรอ่ะ
คือแป้งจับก้อน
ก็เนี่ยมันเป็นประมาณนี้ได้ไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยประมาณนี้ได้ไหม
ได้แล้ว น่าจะได้แล้ว
พอได้แล้ว
เนาะ
อ่ะเราใส่มันเลย
มันเราใส่หมดเลยนะเพราะว่าเราชั่งไว้เรียบร้อยแล้ว เราตวงไว้เรียบร้อยประมาณประมาณเท่าไหร่นะมันที่ใช้ประมาณเท่าไหร่สามขีด
สามร้อยกรัม
สามร้อยกรัมนะครับแป้งเราใช้ประมาณสามร้อยกรัมเหมือนกันนะครับ อ๋อแล้วเราก็บี้เลยเนาะ
ใช่
บี้นวดนวดอ๋อนวดให้เท่ากัน
นวดเลยตอนนี้ถึงนวดนวดให้เข้ากันเลย
อ๋อคือนวดใช้แรงนวดเลยนะ
ใช่
อ่า
ใช่
นี่ ผมว่าใส่น้ำอีกหน่อยไหม
น่าจะดีนะครับ
เนี่ยเพราะมันร่วนๆนะครับ
เพิ่ม เพิ่มกะทินิดเพิ่ม
เพื่อนๆว่าไง
อืม
ความหอม
กะทิก็ได้
ใส่ใส่ใส่กะทิใส่กะทิหน่อยเนาะ
อ่า สูตรเราเราทำเอง
เออเราทำเองแล้วเราอยากลองไง เราอยากลองเดี๋ยวมัน มันอร่อยเราก็บอกเพื่อนบอกผู้ชมไปนะแต่ตอนนี้ขออนุญาตลองก่อนอุ้ยแต่หอมนะเนี่ย
หอม
หอมนะเนี่ยผู้ชม
หอมจริงๆหอมมากเลย
ผู้ชมหอมมากเลยตอนนี้ อุ้ยหอมจริงนะผู้ชม
เหมือนร้านร้านควายยิ้มมาทำเองอะ
อืม
อ๋อ
เออผมต้อง
อาจารย์ยิ่งแย่
เขา
โอ้โหไม่ใช่อาจารย์ยิ่งศักดิ์
ผมต้องขออนุญาตร้านกวายิ้มด้วยนะผมอยากลองทำกินดูว่าเป็นยังไงนะต้องขออนุญาตฟานร้านฟานยิ้มเอ้ยนี่นะผมว่าน้ำนี่กำลังดีแล้ว
ใกล้ละใกล้ละ
ผมว่ากำลังดีนะเนี่ย ความเหนียวผมว่าได้นะ อ๋อ
นวดให้เข้ากันเลย
สองมือเลยโอ้โหเนี่ยผมว่าได้เนี่ย เนี่ยดูดิ เห็นไหมผู้ชม ก็เอาง่ายๆเนี่ยก็นวดอย่างนี้จนกว่าจะได้นี่ก็เดี๋ยวผม
อ่า
ให้ผู้ชมไปดูอีกทีนะกันนะผมจะนวดไงให้มันให้มันสำเร็จก่อนนะเดี๋ยวผู้ชมกลับมาดูด้วยกัน นี่เราก็นวดนวดเขาเรียกว่านวดให้มันแบบ จนกว่าจะได้แบบเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็เป็นก้อนที่สามารถจะปั้นได้นะครับต้องมันต้องใช้วิธีการแบบกว่าจะปั้นได้นะ
อ้าวแล้ว แล้วถ้าถ้าสมมุติว่าเนี่ยคุณผู้ชมว่าว่าไปเจอขนมแบบแปลกๆหรือว่ากับข้าวแปลกๆเนี่ยเป็นเอก สามารถทำได้ไหมถ้าท่านผู้ชมมาว่า
ผมก็พยายามจะไปหาข้อมูลนะแล้วก็อาจจะไปหาผู้ที่รู้นะพาเอาแง่เรียกว่าพาผู้ชมแล้วกันพาผู้ชมไปหาผู้รู้ผู้ที่รู้ที่มีความรู้ด้านนี้มาถ่ายทอดวิชาความรู้ให้แล้วกันนะครับเพราะว่าผมจะพยายามไปขอความร่วมมือจากผู้ที่อยากจะให้ความรู้ทางด้านต่างๆนะครับเพื่อมาถ่ายทอดให้ผู้ชมได้รับชมอยากอยากรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาครับคอมเมนต์เข้ามาได้บอกกันได้อยากรู้เรื่องอะไรเดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลให้แล้วก็ไปหาผู้รู้ที่สามารถทำได้นะครับ มา มาช่วยนะครับ นี่เราก็นวดนวดไปนะครับ นวดต้องใช้เวลานิดนึงนะจนกว่ามันจะเป็นเนื้อเดียว
อ่าสบายใจ
นี่เราก็นวดนวดกันมาประมาณสักสิบสิบนาทีนะ ผมว่าเรื่องเรื่องสำคัญที่สุดคือการนวดนะผู้ชม ผมว่าสำคัญที่สุดคือการนวด
ได้ที่ยัง
ผมว่าใกล้แล้วแหละ
ได้แล้วได้ที่นั่งแล้วละเมื่อยแล้ว
ผมว่าได้แล้วนะ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา
แบ่งแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งแบ่งครึ่ง
เอ้ยต้องสาธิตกันไอ้นี่ก่อนการปั้นก่อนลอง
แต่ผมขออนุญาตลองลองลองกำมือแต่ผู้ชมมา มือผู้ชมแต่ละคนนี่ไม่ใส่ถุงมือนะเดี๋ยวเป็นดราม่านะ
ล้างแล้วล้างแล้ว
<laughs> ล้างแล้วอ๋อโอ้ยผมกลัวเป็นดราม่านะไปล้างมือมาก่อนอย่างนะผู้ชม
ล้างแล้ว นี่
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว
ไม่เช็ดไม่ได้ เช็ดไม่ได้ผู้ชมไปล้างมือก่อน
นี่ เขาปั้นอย่างนี้หีควาย
อื้อหือส่องแสง
เฮ้ยได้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 ผู้ชมได้แล้วนี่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 
ส่องแสงส่องแสง
นี่
เฮ้ย
นี่
ใกล้เคียง
ได้แล้ว
ไม่
มากเลย
ได้แล้วได้แล้ว
มัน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 
แล้วเขาก็โยนไส้
แต่มันแต่
เออคราวนี้เรา
แต่มันยืดตอนนี้
เฮ้ยนี่แหละ
เราปั้นปั้นแล้ว ให้ให้ให้เซตไว้ให้มันเซตตัวสัก
อ๋อแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเราปั้นเนี่ยมัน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 ย้อยตามมันยังไม่ได้ใช่ไหม
ยี่สิบนาที ใช่ คือต้องให้มันเซตตัว
อ๋อมันเซ็ตตัวก่อน
อ่าเซตตัวสักยี่สิบนาที
นี่นี่คุณไม่ไปไม่ไปสิงห์บุรีคุณรู้ได้ไงเนี่ย
โอ้ผม เรื่องขนมนี่ไม่ต้องห่วง
อ๋อ
เอาเลยแบบ
อันนี้ผู้ชมผมว่าอย่างเงี้ยมันยังไม่ได้เพราะอะไรปะ
โอ้ยเหี้ย
จะจะปั้นให้มันเซตตัว
เพราะเมื่อเราเราเราถืออย่างเงี้ยมันมันย้อยลง
อื
แสดงว่าตัวมันยังไม่ยังไม่ยังไม่เซ็ตตัว
ม ยังไม่เสร็จ
ใช่ใช่ใช่
ยังไม่แข็งพอมันอ่อนเกินไปหรือเปล่า
มันจริงๆอ่ะมันต้องแบบว่าเหมือนกับว่าให้ความชื้นมันออกไปอีกนิดนึง
อ๋อพูดง่ายว่าหลังจากนี้
แป้งมันจะอ่าแป้งมันจะไม่ยืด
หลังจากนี้เราก็จะต้องทิ้งไว้
ใช่ต้องทิ้งไว้ยี่สิบนาที
ต้องเข้าตู้เย็นไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องเข้าตู้เย็น
ทิ้งไว้เลย
แม่ง
อ๋อ
เดี๋ยว
แน่นอนแบบขนาดกูไปนั่งคุยกับเขาไอ้นี่แม่งรู้หมดเลยอะ
อ่ะจริงๆผมไม่ได้ไป
อันนี้คุณไม่ได้ไปไหมเนี่ยเราอะ แล้วคุณรู้ได้ไง
โอ้ผมบ้านผมทำขนมที่ทุกประเภท
ศึกษาจากคลิป
อ๋อ
อ๋อ
ขนมแบบ
อันนี้
<coughs> แบบขนมไทยแบบขนมแบบ
งวดงวดหน้าจะมี
ตรุษจีนศาสตร์จีนเนี่ยไม่ต้องห่วง
อังและนี่
อันนี้รู้ว่าไงอันนี้อันนี้รู้ว่าทำไงทำไงต่อ
เอาทำแบบให้มันเป็นกลมๆหน่อยให้มันสวยๆหน่อยเออ
เฮ้ยถือว่าโอเคเนี่ย
แล้วก็เดี๋ยวปล่อยทิ้งไว้ยี่สิบนาที
คือปล่อยทิ้งเลยเหรอ
เออทำกลมๆหน่อยกลมๆหน่อย
อ๋อไม่ใช่อ๋ออ๋อผมคิดว่าโยนทิ้งเลย
เออ
โอ้จะหอมมากผู้ชม
ใช่
เนี่ยใน
โอเค
ใช่ใช่สุดยอดเลยอะ
ขณะในขณะที่เรา
ได้
ในขณะที่เราทำอย่างเงี้ยนะผู้ชมเนี่ยเนี่ยมันกลิ่นมันตีขึ้นจมูกแล้วมันหอมมากครับผู้ชม
รู้เรื่อง อ่าเดี๋ยวเราเก็บไว้ยี่สิบนาทีเดี๋ยวค่อยมา
อันนี้คือ อ่ะเดี๋ยวผมไปครับไปจัดเตา
ดูวิธีการทอด
ผมไปจัดเตาก่อนเตรียมตัวทอดให้ผู้ชมดูก่อนนะไป
อ่าครับผม ได้ที่แล้วนะครับ
เราจะมาเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่
อันนี้ล้างมือแล้วล้างมือแล้วอ่าล้างมือแล้ว
อ๋อล้างมือแล้วตกใจเลยผมก็ ผมก็กลัวดราม่าอีกผมเห็นนะที่ผมถ่ายคลิปไปอะครับผู้ชม คนขายเขาเขาไม่ได้ถุงมืออะ ผู้ชมก็ไปไปพิมพ์คอมเมนต์ว่าใส่ถุงมือหน่อยก็ดี
อ่า
คือขนมบางอย่างอะต้องเข้าใจว่าผมว่าบางอย่างมันก็ต้องใช้เอ่อมือที่ไม่ต้องใส่ถุงมือก็ได้เพราะสมัยโบราณอะเขาก็จะปั้นแบบนั้นกันเนี่ยไม่มีถุงมือมา
ใช่เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวลงลงกระทะไปเจอความร้อน
เพราะว่าสมัยก่อนผมว่าเขาก็ไม่มีถุงมือนะ แต่เราถ้าอยู่ที่เรานะครับเราเอาความสะอาดหน่อยก็ได้ครับเพราะว่าตอนนี้มันก็เชื้อโรคมันเยอะไงโอ้ยทีนี้โอ้ยผมจะชิ้นใหญ่เกินเลยไหมผมว่ามันยังยืดอยู่เลยนะ
ไม่เดี๋ยวลงไปทอด
เราเรียกว่าอ๋ออย่างนี้เราคือเราไม่ต้องไปยืดมากพอเราปั้นเสร็จเราก็วางเลย อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
มันจะใหญ่เกินไหมครับ
กำลังดีครับเพราะมันเป็นหีควาย
หีควายมันต้องใหญ่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ แต่ว่าแต่ว่าผมเราผมผมผมหมุนปั้นอะถ้าผมกำลังหมุนปั้นอะมันไอ้นี่นะ มันรู้สึกมันจะแตกอะ มันไม่เนียนเหมือนเขาอะ ตัวตัวตัวเนี้ยตัวตัวแป้งผมว่ามันยังไม่เนียนเหมือนเขาอะ
แต่ เราบี้บี้ก่อนบี้บี้ให้มันเข้ากัน
ของเขาเนี่ย ต้องบี้ขยำก่อนเหรอ
อ่าขยำก่อน
เนี่ยทำไว้ไหมเราตอนที่ผมปั้นปั้นปั้นอยู่มันมีความแตกนะครับเพราะแปลว่าแป้งอะผมว่ามันยังไม่ยังไม่
เก็บตัว
ยังไม่เซ็ตตัวมากกว่านะ
มัน
เนี่ยมันสำคัญนะคุณ
อ่า
มันจะยากกับง่ายมันอยู่ที่แป้งเนี่ยครับตอนเรานวดแป้งเนี่ยนะผมว่า
แม่งโคตรชำนาญเลยเนี่ยไอเนี่ย มันไม่ได้ไปนะ ไม่ได้ไปดูไม่ขนาดคนไปนั่งไปดู
ไม่ไปแต่แต่ทำไมทำ ทำไมทำเหมือนจังอะผู้
โอ้แม่งโคตรอะ
ผมศึกษามาดีครับศึกษามาดี
ว่าไงตะเวนแดก Channel ตะเวนแดก Channel ไม่ได้ไปกับผมนะไปตะเวนแดก
อืมรู้ดีชิบเลยอะ
มันเป็นตะเวนแดก Channel ไปดูคลิปผมมาหรือเปล่าเนี่ย
เออ
ทำไมมันปั้นเหมือนจังอะ
ขยำขยำ อ่า
อันไหนที่คุณปั้น <laughs> คุณแยกไว้ด้วยนะ
พอเราขยำปุ๊บเนี่ยแป้งมันจะมันจะเข้ากันมันจะไม่แตก
อ๋อ
อ่า
แต่ไม่รู้อะถ้าคุณปั้นอันไหนคุณแยกไว้นะ
ได้
เพราะคุณใช้มือคุณอะ
ผมกินคนเดียวครับ
ผมใส่ถุงผมใส่ถุงมือ
เย็นนี้เราก็ไม่ต้องกินข้าว
แต่แต่แต่เวลาคุณเอามือเปล่าๆปั้นแล้วมันมันมันแตกไหม
ไม่แตกนะ
เฮ้ยทำไมใช้ถุงมือมันแตกอ่ะ นี่
เออ
อันนี้ผมไม่ทันนี้แล้วกันนะ นี่เฮ้ยของผมมันมันทำไมเป็นทรงเงี้ย
อ๋ออันนี้ควาย
มันมันเบี้ยวบูดอ่ะ
ควายสาว
มันเบี้ยวบูดอ่ะมันไม่มันไม่ค่อยนี่อ่ะมันไม่ค่อยแบบไม่เนียนอ่ะ ผมเห็นที่เขาทำอ่ะมันมันเป็นชิ้นเนียนๆเลยนะ
ใช่ใช่
แต่เราไม่ควรทำชิ้นใหญ่เกินไหมผมว่า
นี่แหละผมว่ากำลังดี
เพราะผมว่าผมกลัวว่ามันจะไม่สุกข้างในไง
อืม
การหมายความว่าการปั้นนะครับผมว่าการปั้นอ่ะเราไม่ควรทำชิ้นหนาเกินไปครับผู้ชม ผมไม่ควรทำชิ้นหนาเกินไป ผมว่าเดี๋ยวกลัวมันจะไม่สุกไง
อืม
เออผมว่าอันนี้กำลังดีนะอันเนี้ย
นะ
ผมว่าอันนี้มันจะใหญ่ไปนะ
เราเราเพิ่งจะปั้นครั้งแรกเรากะแป้งไม่ถูก
อันนี้มันใหญ่ไปพอมันใหญ่ไปผมว่ากลัวว่ามันจะมันจะสุกยากไง
อ่า เรากะแป้งไม่ถูก เราต้องรู้แล้วอ่า
หมู่บ้านละจันอันนี้เขาเรียกขนมอะไรนะ
หมู่บ้านละจันอ๋อควาย
ขนมเป็นบ้านละจัน
อันนี้ตรงนี้มันทำมาจากอะไรอะครับ
อ๋อมันเป็น อ่าแป้งข้าวเหนียวผสมกับมันมันเป็นคำใช่ครับแล้วก็จะมีส่วนผสมพวก
แป้งข้าวเหนียวผสมกับมันที่เขาเรียกมาแต่แต่โบราณ
กะทิพวกมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าบางคอมเมนต์ก็ถามผมว่าทำไมไม่มีเอ่อเรียกอะไรของตัวผู้บ้าง
มันแบบเดียวกับขนมวงไหมไม่ครับ
อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันครับ
รสชาติมันจะคล้ายๆกับไข่นกกระทาแต่มันจะเหนียวจะหนึบกว่า
ผมไม่ทราบกันเพราะโบราณอ๋อเหนียวหนึบเขาเขาใช้ชื่อนี้มาผมก็เลย
เพราะว่าที่มันเหมือนเพราะว่ามันมีส่วนผสมของมัน
มาทำตามชื่อเขาอะผมไม่ได้
อืม
ผมไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้จริงว่า
แต่ขนมวงผมเห็นเขาชุบน้ำตาลใช่ไหมขนมวงจะจุ่มน้ำตาลจะเป็นแป้งข้าวเหนียวอย่างเดียวครับไม่มีมัน
เมื่อก่อนมันมีชื่ออะไรบ้างนะแต่ว่าเนี่ยผมไปเจอมาที่ เอ่อตลาดไทยย้อนยุค บ้านระจันที่สิงห์บุรีนะ
อันนี้เราขายเพราะเสาร์อาทิตย์
ผมเลยเอามาลองทำกินดูนะครับพูดง่ายๆอยากลองอ่ะอยากรู้ว่า
แล้ว แล้วถ้าวันอื่นขายที่ไหนครับ
เอ่อ
ไม่ได้ขายเลย
สูตรที่เขาบอกมาที่เขาพูดมาเนี่ยคือแบบตอนทำแล้วมันจะออกได้แบบนี้จริงหรือเปล่า
อ๋อขายเพราะเสาร์อาทิตย์
ผมว่าไม่ได้ผู้ชมใส่ถุงมือปั้นไม่ได้จริง
เดี๋ยวผมดูประวัติก่อน ผู้ชมดูประวัตินะ อ่านประวัติได้เลย
ต้องมือเปล่าครับผม
ใช่ใช่
ขออนุญาตทอด
เพราะว่าเนี่ยเมื่อผมปั้นไปเนี่ยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยครับเนี่ยดูผู้ชมดู
ใช่ใช่
ทำไมผมอยากผมรู้แล้วทำไมถึงทำไมถึงว่าใส่ถุงมือปั้นไม่ได้ผู้ชมดูครับนี่ ว่าเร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 าเนี่ยเอาเอาอย่างนี้ดีกว่าผมรู้แล้วทำไมถึงปั้นใส่ถุงมือปั้นไม่ได้แล้วผมผมคิดว่าลองใส่ถุงมือปั้นดูเนี่ยครับผู้ชม เนี่ยเห็นไหม สัมผัสมือกับกับถุงมือมันมันมันไม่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 ตรงกันนะครับ ว่ามันไม่ได้อะมันต้องใช้มือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตไปล้างมือก่อนแล้วกันนะผู้ชมเดี๋ยวผมลองขออนุญาตทอดถุงมือแล้วไปล้างมือก่อนนะเดี๋ยวผมผมมานะครับเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตสัมผัสโดยมือโดยที่ว่าไม่ได้ใส่ถุงมือนะเพราะว่าเมื่อกี้ผมใส่ถุงมือแล้วว่าเวลาปั้นนะครับมันมันแตกครับมันมันเหมือนมันตามถุงมือครับเราเราสีไปเงี้ยมันตามถุงมือนะเพราะเดี๋ยวผมขออนุญาตลองลองเออผู้ชมนี่ไง ต้องทอดถุงมือจริงด้วยครับ มันจะเนียนครับไปล้างมือให้เกลี้ยงๆก่อนนะครับแล้วก็มาทำนะเนี่ยเนี่ยผู้ชมดูดิ มันเนียนเลยผู้ชมเนี่ยไม่แตกด้วยครับ นี่ นี่ครับอย่างเงี้ยเห็นไหมผู้ชมดู มันจะเนียนขึ้นทันทีเลยครับเมื่อกี้ถุงมือมันจะยากครับผู้ชมลองดูเมื่อกี้นะ ถุงมือมันจะยากผมลองครับทำให้ดูอีกนะผู้ชมนี่ ผู้ชมดูครับเห็นไหม นี่ครับเวลาปั้นเห็นไหมครับมันจะมันจะเนียนไปกับมือเลยครับนี่แต่ผมล้างมือแล้วนะผู้ชม แต่นี่ผมกินเองด้วย แต่ถ้าผมทำขายก็อุดหนุนผมด้วยนะ นี่ เห็นไหมผู้ชม อ่า โอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทอดกันนะผู้ชมนะอ่ะพอก้อนพอก้อน อันนี้เราจะลองลองลองไฟก่อนนะว่าลองความร้อนดูว่าเมื่อเราใส่ไปแล้วเฮ้ยได้นะควันขึ้นแล้วเฮ้ยได้แล้ว
อุ้ยได้อุ้ย
ได้แล้วได้แล้วผู้ชมได้แล้ว
สุดยอด
ได้แล้วได้แล้วเอามาเคลียร์ดิพี่ผู้ชมอย่าลืมไปเคลียร์ดิ
โอ้
เคลียร์เราลองอันก่อนลองอันก่อนนะผู้ชมผมลองอันก่อน นะ
ติดกระทะ
เห็นไหมเรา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 ต้องคนตลอดเวลา
โหมันไม่โอ้
ผู้ชมกลับดีกลับดีครับกลับดีครับกลับ อ่าค่อยๆกลับ
เดี๋ยววันนี้ถ่ายคลิปก่อนแล้วค่อยกลับ
โคตรสวยเลยอ่ะ
ยังไม่ใช่โอ้ยไม่ไหม ไม่เกินไหมเมื่อกี้มันติดกระทะไง ผมว่าเบาไฟลงหน่อยไหม
จะสุกถึงข้างในไหม
เดี๋ยวเราลองอันนึงก่อนนะเราค่อยกินลองชิมดูก่อนว่ามันเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวค่อยทอดอันต่อไปนะ
ดีนะไป
เดี๋ยว
เราดูยังไงว่าสุกไม่สุกอ่ะ จะขอดูอันแรกก่อนนะว่าสุกไม่สุกเป็นยังไงนะให้ลองยกขึ้นมาดิยกขึ้นมาพี่ยกยกเอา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 ทิ่มครับทิ่มเออแย่รู้พอได้ผมว่าได้แล้วนะ ผมว่าได้แล้วนะเนี่ยโอเคเอาเอาไปพักไว้ก่อน เนี่ยคือไปวางวางนู้นครับวางนู้นอ่านะครับโอเค แต่เราจะลองดูนะลองเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยทอดต่อไปนะเราขอชิมอันนี้ก่อนโอ้ยร้อนนะพี่พี่กินได้เหรอครับ
ร้อน
โอ้โห ร้อนนะพี่ร้อน อันนี้นะครับก็เริ่มเริ่มอุ่นๆแล้ว ผมจะให้เอ่ออันนี้ตะเวนแดก Channel นะครับตะเวนแดก Channel ลองชิมดูช่องตะเวนแดก Channel ชิมดูนะครับ ร้อนไหม ร้อนเนาะร้อนร้อนร้อนผู้ชมร้อน
อืม
ขอดูเนื้อหนะครับผู้ชม ผู้ชม
โอ้
เนื้อมันเป็นยังไงมันจะสุกไหมอ่ะ
เหมือนไข่นกกระทา
นี่ผู้ชมโอ้โหดู เฮ้ยมันขึ้นเร็วจังมันสุกแล้วเหรอ
มันจะไหม้ครับ
อ๋อ เราใช้ไฟแรงกันไปหรือเปล่า
ไม่แรงเบา
เบาใช่ไหม
เบา
ผมผมผมเป็นห่วงไอไอไออันใหญ่ครับ
อันใหญ่เดี๋ยวคนให้คนทำกิน
เขานะกระทัดพี่เลนครับเรียกพี่เลนลองทำอันใหญ่ดูนะ แล้วอันใหญ่ถ้าคุณจะขายคุณขายอันเท่าไหร่เนี่ย
อ๋อต้อง ดูท่าทางแล้วน่าจะสิบห้าบาท
ชิ้นละยี่สิบสิบห้าบาทยี่สิบบาท
ใช่สิบห้าบาทถึงยี่สิบบาทใช่
อืม
นี่โอ้แต่ร้อนนะ
อันใหญ่ขึ้นได้อย่างอันใหญ่
ได้ขึ้นเลยขึ้นเลย
นี่ผมขอยัดนี่ครับแบบนี้นะผมไว้กัดเลยนะ
โอ้ signature เลยเนี่ย
อืม อายุน่าจะเจ็ด
อืม
เฮ้ยอร่อยเฮ้ย
แปดปีแล้วนะครับ
นี่อร่อยนะ
อ้าว
เฮ้ยผู้ชมอร่อยนะ
อ้าวแต่อันนี้ทำไมถึงแตก
เฮ้ยเฮ้ยมันก็คือมันเฮ้ย
ไข่นกกระทา
ไข่นกกระทา เฮ้ยมันไข่นกกระทาเลยนะ เฮ้ยอร่อยอร่อยผู้ชมอร่อย แต่ว่าส่วนผสมที่เพื่อนผมใส่ไปมันจะเค็มไปนิดนึง
แต่ผมว่าแป้งมันจะยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่
แป้งมันต้องนวดมากกว่านี้ไหม
ไม่ไม่รู้อะแต่ว่า
น่าจะเหนียวกว่านี้นิดนึง
มันแลจะเออมันมันแลแตก
แป้งมันนี่ไป มันร่วนไป
ใช่
นี่ครับ เมื่อเรา เมื่อเราสลัดน้ำมันเสร็จแล้วเราก็มา
เมื่อกี้ไฟมันน่าจะแรงมันเลยดัง
อืมผมว่าไฟต้องอ่อนๆจริงๆอ่ะ
เนี่ยพอ พออ่อน
เอออันเนี้ยสีสวยดีอะ
อ่า เนี่ยอันนี้สีสวยแล้วผู้ชมเลยไงเนี่ย
โหไม่น่าเชื่อเลย
เราจะทำกันได้นะ
ใช่
อันนี้คือเราไปดูเขามาแล้วก็เราลองมาทำกันเองนะครับ ขนมหีควาย อันนี้ขนมหีควายจริงๆนะผมก็ไม่เคยกินมาก่อนเลยนะครับเอาจริงผมไปวันนั้นผมไม่ได้กินนะเพราะว่าผมรอไม่ไหวคิวเยอะมากๆนี่ผมก็เลยสงสัยนะเนื่องจากเพราะอะไรวะทำไมผมถึงมาทำคลิปนี้กันนะวะ TikTok นะครับตอนนี้ขนมหีควายใน TikTok ช่อง Peneak Channel นะครับไปที่หนึ่งล้านวิวแล้วนะหนึ่งล้านวิวแล้วนะในช่อง TikTok Peneak Channel นะครับไปติดตามกันได้นะนี่ อืมอร่อย น่าดูเนื้อครับ นุบๆเหนียวเหนียวนุบๆนะครับรสชาติก็คือ กินเนี่ยคือมันอะไรปะ กินกับไข่นกกระทาใครเคยกินไข่ไข่ไข่นกกระทาที่ที่ลูกกลมๆแล้วเขย่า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 อ่ะอารมณ์นั้นเลยนะ อร่อยครับอร่อย เราก็ทำอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย หืมโอเคครับคลิปนี้ผมเองก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ ไว้ ผู้ชมอยากให้พระเอกอะ channel อะไปหาอะไรมาทำให้ผู้ชมดูอีกคอมเมนต์มาเลยนะครับเดี๋ยวผมไปหาความรู้มาให้นะครับแล้วก็ เอามาทำสนุกสนานทำเป็นคอนเทนต์สนุกสนานให้ผู้ชมดูกันแล้วกันนะครับวันนี้เป็นแค่ก็ขอบคุณการติดตามทุกการรับชมนะครับก็ ฝากเพื่อนๆผมไว้ด้วยนะครับมาเพื่อนๆมาลาผู้ชมห้องผมก่อน ขอฝากเพื่อนๆช่อง ช่องเพื่อนผมด้วยนะครับก็ช่วงนี้เราเราจะนี่อ่ะนี่สีนี้สวยขึ้นนะผู้ชมเนี่ย สีนี้สวยขึ้นนะ ก็นี่มาฝากเพื่อนๆก่อนอันนี้
สะเออแดก Channel ครับ
เซอร์แดก Channel ฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับผม
แล้วก็น้องใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่ตะเวนไปไหนเป็นเอก Channel ตอนนี้ช่วงนี้ไปกันบ่อยเพราะอะไรวะมันว่างงานครับคนนี้มันว่างงานนะครับก็เลยชวนมาเป็นเพื่อนกันเวลาเดินทางไปหาของอร่อยนะ
ใช่
ช่องอะไรนะครับ
ตะเวนแดก Channel
ตะเวนแดก Channel นะครับแล้วคุณจะมากวนอะไรครับผมกำลังคุยกันอยู่
ครับผม
คุณ <laughs> คุณจะแกล้งคุณคุณจะแกล้งช่องตะเวนแดกเป็น Channel ยังไม่ได้นะคุณ
ใช่
อ่า
ช่องผมผู้ติดตามน้อย
อ่าฝากไปด้วยนะตะเวนแดก Channel
ใช่
กี่คนกี่คน
ตอนนี้ตอนนี้ search
สามคน
ตอนนี้ search
เก้าคนแล้วเก้าคนแล้ว
อ๋อเก้าคน
ตอนนี้ search หาจะไม่เจอนะผู้ชมต้องพยายาม search นิดนึง search หาจะไม่เจอโอเคขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ